สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังแพนะคะสูตรนี้นะคะเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะเปิ้ลผสมโฮลวีต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนุ่มฟูเบามากๆเลยนะคะใส่ไข่ไก่นะคะลงในอ่างผสมค่ะ น้ำค่ะ นมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งโฮลวีตค่ะเปิ้ลใช้แป้งโฮลวีตแบบละเอียดนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ผสมหรือนวดจนหมดผงแป้งนะคะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้นะคะ เมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะเราจะใส่เนยนะคะเปิดแป้งนะคะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นนะคะเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะ หายแฉะนะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งเพิ่มนะคะเปิ้ลจะทยอยใส่เนยนะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปแล้วค่อยใส่เพิ่มนะคะแป้งจะได้ไม่แฉะนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลนวดจนเขารวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะไม่แฉะมากนะคะนวดนุ่มมือดี นะคะความเนียนนุ่มก็ประมาณนี้นะคะสูตรนี้นะคะเปิ้ลจะพักแป้งรอบเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะตัดขึ้นรูปเลยนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะขึ้นรูปแล้วอบในถาดสี่เหลี่ยมนะคะขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นะคะเปิ้ลรองด้วยกระดาษ Air Fryer นะคะ เปิ้ลจะตัดแป้งนะคะก้อนละประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง กรัม สิบหก ก้อนครึ่งกลมนะคะระวางเรียงลงในพิมพ์เลยนะคะหยิบก้อนแรกที่เราตัดออกมาก่อนนะคะ วางเรียงลงในพิมพ์เลยค่ะ เก็บด้านก้นให้ดีนะคะเขาจะได้ไม่เปิดนะคะตอนที่เราพักแป้งนะคะเขาจะได้ไม่เปิดออกมาจากนั้นนะคะเปิ้ลวางเรียงลงในพิมพ์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสิบหกก้อนนะคะจากนั้นเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็น เท่าตัวนะคะให้ขึ้นมาถึงเกือบๆถึงขอบพิมพ์เลยนะคะแล้วเราค่อยไปวอร์มเตานะคะเพื่อเตรียมอบค่ะพักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งก็ขึ้นดีมากแล้วนะคะขึ้นมาถึงขอบพิมพ์แล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบนะคะเปิ้ลจะทาด้านบนบางๆนะคะด้วยนมค่ะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะหรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะขอบคุณค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะด้านบนนะคะเปิ้ลจะทาทันทีนะคะด้วยนมค่ะ ถ้าชอบเนยหอมๆนะคะสามารถทาเนยละลายก็ได้นะคะ นุ่มฟูเบามากๆเลยใช่ไหมคะเราก็พักแป้งแค่รอบเดียวด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ